ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
อันนี้มันเปิดได้ด้วย
อยู่ที่สนามบินอุดรธานีนะคะ เรากำลังจะเดินทางไปที่ภูเก็ตค่ะ ไปทำไมล่ะคะ
ไปเลย
<laughs> ไปเที่ยวทะเลนะคะ ตอนนี้ก็เช็คอินเรียบร้อยแล้ว
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้อากาศยานประตูทางออกของสายการบินแอร์เอเชียเที่ยวบิน
เดี๋ยวเราจึงจะเข้าไปข้างในกัน
เค ฟ ดี สามหนึ่งเจ็ดหนึ่ง เค ฟ ดี สามหนึ่งเจ็ดหนึ่งซึ่งจะออกจากสนามบินท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ต
เติมพลังก่อนเดี๋ยวเขาไม่ให้เอานมเข้าไป
ประตูทางออกให้ถูกเปลี่ยนจากประตูทางออกหมายเลขหนึ่ง
นี่คือกาโ
ไฟวันนี้เราก็จองผ่าน
ต้องรอดอก
Air Asia Snap นะคะ เป็นเที่ยวบินบวกที่พัก ก็สามวันสามคืน ตกประมาณคนละ สามพัน บาทค่ะ สมาชิกนะคะ ก็ครอบครัวเราเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมก็มีเนี่ยค่ะ ปู่น้อยค่ะ ก็ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังรอลงจากเครื่อง เพราะว่าเรานั่งแถวเกือบสุดท้ายเลย
ป๊าป๊าแล้ว
คนได้นอนแล้วหน้าตาเป็นอย่างนี้เหรอ เป็นยังไงนะ มองกล้องหน่อย คนได้นอนแล้วก็จะหน้าตาแจ่มใสนิดนึง ใช่ไหมคะ เราก็เช่ารถไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะมีพนักงานเอารถมาให้เรานะคะ ตอนนี้ก็ฝนตกนะคะ เราก็ได้นั่งรถของสนามบิน ถ้าฝนไม่ตกอะไม่ได้นั่งบรรยากาศในรถนะคะ <laughs> หน้าเป็นแลนนะคะ <laughs> ข้างหลังเป็นยังไงบ้างนะ <laughs> ก็สนใจทางมากเลย ตอนนี้เราก็กำลังทำสัญญาเช่ารถอยู่นะคะ เรา เรานั่งจองอยู่ในรถแล้วนะคะ ที่นั่ง <laughs> ด้านหลังเป็น วีออส สีดำ ก็ข้างหลังก็ถือว่าโอเคนะคะ กว้างขวางไหนล่ะ <laughs> สามารถจุลิง
แคบ
แม่และลิงทั้งสามนี้ไว้ได้ด้วยกันนะคะ
แล้วก็พ่อด้วย
เมื่อกี้ก็มีพ่อด้วยเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาเป็นคนขับนะคะ
เย้
อ่า
เอ๊ะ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 
ก็มาถึงที่พักแล้วนะคะ
ไปอ่ะ ไปดูเสา
โรงแรมอันดา
อ๋อคุณพี่ไม่มีอาหารเช้าเนาะเพราะว่าเป็นค่าห้องอย่างเดียวนะแล้วก็จองไว้ก็เป็นเช็คเอาท์ที่สิบเอ็ดถูกต้องไหมครับ
ที่ลา นี่นะคะ
ห้องกระเทียมขวดมาเริ่มเลย
เราก็แวะมา หามื้อค่ำกินนะคะ
แค่นี้เอง
ตอนนี้ก็ร้านปิดไปหลายร้านแล้ว แต่ว่ามีร้านนี้ที่ยังเปิดอยู่นะคะ
ใส่เยอะ นะ
อ่า ดูบรรยากาศที่ร้าน เออ สว่างไสว
โอ้ย
อ่า มีแตงโมมาเสิร์ฟด้วย หมดเกลี้ยงเพราะว่าหิวมากถึงมากที่สุด คนนี้ก็กินแตงโม
แตงมูตก
อาหารได้บางส่วนนะคะในเข้าความ create ของโถข้าวมากเลย
โถมาเลย
<laughs> เล้งแล้วก็อันนี้คือกุ้งผัดผงกะหรี่ บรรยากาศโรงแรมช่วงเช้านะคะ แล้วก็จัด สวยใช้ได้
แต่ว่าโต๊ะว้ามันนิดนึงนะเนี่ย เอาขนม
อ่า โอ้
ไม่ไปนอนกันเลย
มีโซฟาให้รอ สะดวกสบาย
เอาเอาไปป้อนน้องด้วย
อ๋อ อยากกินขนม ชี้แล้ว ชี้แล้ว
กัดกัด
อื ม ชี้สะดุด เช้านี้เราก็จะไปกิน
ติ่มซำ
ติ่มซำ หรือเขาเรียกว่า บักกุเต๋ พร้อมไปหรือยังคะเด็กๆ
ไปกัน
<laughs> พร้อมไปหรือยังคะเด็กคนนี้ ไม่มีคำตอบ เด็กคนนี้ล่ะคะ
ยังไม่ออกไป
ทำอะไรอยู่คะ ทำไมไม่ค่อยพร้อม
อยากดูทีวีต่อ
<laughs> อยากดูการ์ตูน <laughs> เด็กคนนู้นล่ะคะ เด็กเสื้อแดง เหมือนลิงเลยค่ะ หายไปแล้ว ตอนนี้เราก็มาถึงร้านซุปเปอร์ติ่มซำนะคะ
ตู้โป เต็มตาม
เข้ามาก็ได้ยินเสียงไวโอลินบรรเลง
ที่จอดรถเข้ากว้างขวางเลยนะคะ เข้ามาก็มีคนเล่นไวโอลินด้วยเสียงดนตรี โอ้ ที่จอดรถคนก็เยอะมาก
แล้วก็มีห้อง
เมนูเช้านี้ที่ร้านซุปเปอร์ติ่มซำนะคะ นี่เรามากันแค่ผู้ใหญ่สามเด็กสามใช่ไหมคะ ดูจากอาหารแล้ว โห คิดว่าจะหมดไหมคะ หมดหมดไหมคะปู่น้อย
หนึ่ง หมด
หมดโอ้โห
หนึ่งสองดูกล้องสาม
ยังไม่หมดนะคะ เขายกมาอีกแล้วค่ะ <laughs> ตอนสั่งไม่ได้คิด
เขาเรียกว่ามือลั่น
ส่วนตอนนี้ต้องจัดการทั้งหมดแล้วล่ะค่ะ ช่วยนับด้วยนะคะว่าสรุปมีทั้งหมดกี่ถาด นะคะ
ยี่สิบสี่ค่ะ
สิบ
อัลฟาจะกินกี่ถาดคะ
แปด สองสี่ หกแปดยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่
หมดนะคะ ตอนนี้นับได้ประมาณ ยี่สิบเก้า แล้วก็อาหารอีกสองเมนูนะคะ
อีกสองเมนู อันนี้เขาเรียกว่าเก๋าหยกนะคะ
เก๋าหยกกับ
อันนี้บักกุยเต๋
เอ๊ะ ยี่สิบเก้าเองหารหกเป็นเท่าไหร่คะ สามสิบประมาณคนละห้าหกถาดเอง
ไม่ถึงห้าถาด
จิ๊บจิ๊บ เมกาบอกว่าหิวแล้ว กินไปได้เกินครึ่งทางแล้วนะคะ ยังสู้อยู่ไหมคะ สายหน้า
เอาอีกไหม
คนนี้ล่ะไหวไหม ไม่ไหวแล้ว คนนี้ล่ะ เอ้ยยังหน้าแจ่มใสอยู่ ระวังระวัง ความหวังของเราอยู่ที่ปู่น้อยแล้วค่ะ ปู่น้อย สู้ไว้
สวัสดีครับ ตอนนี้กินกัน เหลือนิดเดียว
มันเริ่มละลาย
แต่ว่าดูเหมือนไม่มีใครกินไหวนะครับ
ก็มี นะดนตรีขับกล่อมนะคะ ไวโอลิน เพลินๆค่ะ อ่า ตอนนี้ น่าจะเหลือแค่นี้แล้วค่ะ ที่เราคงจะต้องห่อกลับบ้าน อยู่ที่โซนเมืองเก่านะคะ สไตล์ชิโนโปรตุเกส ปู่น้อยกำลังไปเป็นนายแบบหามุมถ่ายอยู่นะคะน่ะอ่าแอคท่าได้ตามสบายเลย
รถมาแล้ว
ตอนนี้รถมาอยู่ ก็เข้ามาที่ The Oasis Thailand นะคะ มีต้นไม้อะไรเขียวเยอะแยะเลยร่มรื่นมากเลยค่ะ ถือว่าเป็นที่พักผ่อนอีกที่หนึ่งนะคะ ก็กำลังเติมพลังสั่งน้ำกันอยู่นะคะ ทางเข้ามา ทำเป็นโค้งสวยดีนะคะ ต้นไม้ก็เยอะนี่ก็เป็นด้านในนะคะ น้อยยิ้มหวาน นะตอนนี้ก็ เพียวฟ้าได้ไอศครีมแล้วนะคะ ส่วนนีโอกำลังเต้นเบรกแดนซ์อยู่ <laughs> คุณพ่อก็ นายแบบ และปู่น้อยตากล้องจำเป็น มาถึงที่เขารังแล้วนะคะ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยค่ะ กำลังจะเดินไปดูว่าจุดชมวิว มุมไหนนะคะที่สวยๆ เย็นสบายไหมคะเมกา เอ๊ะพี่เข้าไปไหนกันแล้วนะ เดินไปดูซิ
น้ำเปล่าดีที่สุดเมื่ออยู่บนเขา
ในน้ำเปล่า <laughs> เยลลี่นี่นะ
นี่ครับน้ำเปล่า
แวะเติมพลังมะพร้าวก่อนนะคะ เอ่อหลังต้นไม้รู้สึกว่าจะเป็นเมืองนะคะ
เฮ้ยพ่อตรงนี้มันเหลือ สวัสดีครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ
ที่นี่คือจุดชมวิวบนเขา
ชื่อว่าเขา
เขา
เขารัง
เขาอะไร
ไม่ใช่รังแกนะ เขารังเฉยๆนะ ข้างหลังล่ะ โอ้ป้อนมะพร้าวกันอยู่เลย
น่ากลัว
อ่ะ เอาเอาคนนี้ล่ะ ไม่มีมะพร้าวกิน มีตลอดให้กิน โอ้ อืมมะพร้าวอร่อยจัง
หายอยู่ด้วย
อืม ด้วย วิวจากจุดชมวิวเขารังนะคะ จะมองเห็นตัวเมืองภูเก็ต นี่มุมประมาณสัก ร้อยแปดสิบองศาเลยค่ะ สวยมากเลยจ๋า วิวสวยไหมคะเฮ้ย สวยมากๆเลยครับ น่ะ มองกล้องหน่อยค่ะ อันนี้ก็เป็นมุมจากร้านเขารังบีชนะคะ นี่ แล้วก็มีวิวข้างหลังด้วย เดี๋ยวไปดูกันค่ะ สนุกไหมคะ ทำไมชิงช้าเขาโยกกันแนวนี้เหรอจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวกวนมาแล้ว
จอดรถมีผู้โดยสารเย้ น้อยมาแล้ว โอ้ยมันหนัก พ่อซื้ออะไรอ่ะ อาหารเหรอ เกียง พ่อว่าจะถืออาหารลิง
ถึงแล้วนะคะ หาดป่าตอง หาดสาบ หาดขาวน้ำใสมากเลย
มีเฉพาะสาบะ
มาตอนกลางวันคนยังน้อยอยู่นะคะ เด็กๆก็ อ่า เตรียมเล่นทรายแล้ว ส่วนเด็กอีกคนนึง
เออเอาน่องใหญ่
เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วค่อยไปเล่นน้ำนะจ๊ะ
อุ้ย ลายแล้ว เธอยังไม่น่าทำเขาก่อนนี้เลย
บรรยากาศช่วงเย็นคนก็เริ่มมามากขึ้นนะคะ ก็ดีใจกับ พ่อค้าแม่ค้าแถวนี้เหมือนกันค่ะ เพราะเรามาช่วงกลางวันคนน้อยมากหวานๆเหมือนกัน คนก็เริ่มมาบ้างแล้วนะคะ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ รีบมาเรื่อยๆ สบายๆ ถือว่าไม่แออัดเลยค่ะ น้องน้อยของเรากับแม่ก็ทำหน้าที่ เฝ้าของนะคะ ดูบรรยากาศพระอาทิตย์ตกไปด้วยเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ที่นั่งแล้วนะคะ
ลอย
ได้ร้านแล้วนะคะ ไหนคะพี่ฟ้า เมนูนี้คืออะไรเอ่ย
มีส่วนลดไหมนี่พี่
กุ้งมังกร
แล้วก็
ปู อ่า มีกุ้งเสียบไม้ด้วยนะคะ
มันหลุด <laughs> หลุดแล้ว ต่อ
ตอนนี้เราก็กำลัง
กินกุ้ง
ชำแหละกุ้งมังกรนะคะ โอ้โห ยืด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 
อ่ะ
ควันออกเลยค่ะ
ต้องเป่าจิ้มได้นะจิ้มซีฟู้ด
ร้อนร้อน เป็นยังไงบ้างคะ
ร้อน
นอกจากร้อนแล้วมีอะไรบ้าง <laughs> เนื้อแน่นมาก
เนื้อแน่นมาก อร่อยอร่อย
โอ้โห อ่า ใช่
<laughs> กินอีก
อือหือ
สงสารอีก
อืม ได้แต่มองนะคะ
จบสำหรับวันแรกแล้วนะคะ เดี๋ยวพบกันใน อี พี ถัดไปค่ะ